สินค้าขายดีที่ AB Premium Motor ไม่ต้องไปหาที่ไหน อยู่ที่นี่แล้ว CLA สองร้อย สีขาวพิมพ์นิยมหน้า Facelift ไปครับ ดูคลิปช่อง AB Premium Motor แล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พวกเราด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูความสมบูรณ์นะครับของเจ้า CLA สองร้อย สีขาวปี สิบเจ็ด Facelift แล้วนะครับ เจ้าคันนี้นะครับ อยู่ที่ AB Premium Motor นะครับ เดี๋ยวเราไล่กันไปทีละส่วนนะครับ ในส่วนหน้าส่วนหัวส่วนฝากระโปรง ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ สีสันร่องรอยไม่มีนะครับ เราก็ทำการสปาเคลือบคันนี้ให้เรียบร้อยนะครับ ไฟหน้าของเขานะครับ คู่หน้าเนี่ยจะเห็นได้ชัดว่าไม่ค่อยมีร่องรอยนะครับ ผ่านสะเก็ดหินหนักๆมานะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าใช้ทนุถนอมถือว่าดูแล้วเนี่ยจากตาผมนะครับ การตรวจสภาพนะครับ รถคันนี้ไม่ได้วิ่งไกลมากนะครับ อาจจะใช้ในเมืองวนไปวนมานะครับ เพราะว่าถ้ารถวิ่งไกลๆเนี่ยเราสังเกตได้ว่ากระจังหน้าอะไรต่างๆ จะมีรอยสะเก็ดหิน เวลาวิ่งตามสิบล้อหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าถนนที่อยู่ไกลๆเนี่ยจะได้รับสะเก็ดหินเนี่ยตัวนี้ไม่ค่อยมีคันนี้เนี่ยความสมบูรณ์ของเขาไม่ค่อยมีนะครับด้านล่างเนี่ยนะครับ ตัวนี้เนี่ยลิ้นหน้านะครับโครเมียมตัว facelift แล้วสังเกตได้ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้างนะครับ ด้านข้างล้อแบบ facelift นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ด้านหน้าปัดเงานะครับ และด้านข้างตัดด้วยสีดำนะครับ จะเป็นสองสีนะครับ อยู่ว่าเรียกแบบภาษาตามทั่วๆไปเขาเรียกว่าล้อลายใบพัดนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นล้อที่จะไม่เหมือนกับตัวโฉมแรกนะครับ ตัว minor change เนี่ยจะโฉมแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับยางนะครับเป็นสเปคเดิมโรงงานนะครับ ก็จะเป็นขอบ สิบแปด นะครับ Pirelli นะครับ ปี ยี่สิบสอง นะครับเมื่อใช้งานได้นะครับแต่เป็น Pirelli ปี ยี่สิบสอง ปลายปี ดอกเนี่ยดอกดอกประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ใช้ได้อีกสักปีหนึ่งนะครับ ปีหนึ่งปีครึ่งนะครับ ได้แน่ๆนะครับครับด้านข้างนะครับ ตัวนี้เนี่ยสีสันเต็มมือจับระบบไฟฟ้ากระจกไฟฟ้าพับได้สมบูรณ์นะครับ ชายบันไดด้านล่างไม่มีร่องรอยการขูดขีดหรือข้ามเนินนะครับ ใต้ท้องล้อหลังก็เป็นยางสเปคเดียวชุดเดียวนะครับกันนะครับ บางคันเนี่ยมาเนี่ยสเปคยางเขาจะเปลี่ยนชุดหน้าล้อหลังไม่ตรงกันแต่คันนี้นี่ตรงกันนะครับก็แสดงว่าเดิมเนี่ยเขามีการเปลี่ยนทั้งชุดทีเดียวพร้อมกันนะครับ ช่วงล่างตรวจสอบแล้วตัวนี้เรียบร้อยใช้งานได้ไม่ดังด้านหลังนะครับโลโก้อยู่ครบนะครับ CLA สองร้อย นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยการตรวจสอบของเรานะครับรถจอดตากแดดไม่ตากแดดอยู่ในร่มรักษาดีไหมรักษาใช้งานผ่านการทดสอบใช้งานมาเยอะไหมก็จะดูนะครับจากไฟเบรกแล้วก็ไฟด้านหลังนะครับ ตัวนี้เนี่ยไม่มีร่องรอยแตกลายงาใดๆนะครับ ตัวนี้เนี่ยชัดเจนว่าลูกค้าของเราเนี่ยนะฮะก็เขาเรียกว่าจอดในร่มนั่นแหละง่ายๆนะฮะแล้วก็ตัวความพิเศษของ CLA สองร้อย นะครับ ตัวนี้เนี่ยพอเป็น Facelift เนี่ยด้านล่างเนี่ยนะฮะเขาจะเป็นท่อแบบซิ่วนะครับคิ้วโครเมียมตัดด้านล่างนะครับ ตัวนี้ก็จะสวยๆนะครับ ตัวนี้สวยเลยกันชนสี ตัดค่อนข้างจะเต็มแน่นนะครับ แล้วก็ช่องเก็บสัมภาระค่อนข้างใหญ่ๆนะครับ เป็นรถเล็กนะครับ เป็นรถซีดานนะครับไซส์ M นะครับที่มีความจุด้านหลังเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ตรวจสอบตัวถังกันสักนิดนึงครับ ตากล้องไล่ไปเลยครับ นี่นะฮะเฟรมนะครับด้านซ้ายนะครับ ตัวนี้ตะเข็บอะไรต่างๆเนี่ยเดิมนะครับ ขวานี่ก็เดิมนะครับ ให้ดูกันไปนะครับ ตรวจสอบกันได้แบบสบายใจนะครับนะฮะตัวนี้นี่ค่อนข้างสวย เดี๋ยวเราไปดู เสา A นะครับ เสา A ตรงฝั่งคนนั่งกันบ้างนะครับ ฝั่งคนนั่งนะครับ YouTube เนี่ยนะฮะก็จะดูกันแบบยาวๆนะครับ สบายๆนะครับ บรรยายได้เต็มที่นะครับ ไม่จำกัดความยาวนะครับ ส่วนท่านใดที่ติดตามช่องของ TikTok หรือว่า Facebook เนี่ยก็จะสั้นนิดนึงนะฮะ แต่อยากดูแบบจุใจรายละเอียดพร้อมโอนนะครับ ก็ดูได้ที่ YouTube นะครับ เดี๋ยวดูแผงประตูกันหน่อย แผงประตูนะครับ เนี่ยถ้ารถไม่ช้ำนะครับ สังเกตนะครับ ลายเนี่ย ลายประตูนะครับ ลายหนังนะตัวนี้มันจะไม่ยุบไม่หายไปนะฮะ สังเกตได้นะครับ ถ้าการผ่านการใช้งานไว้เยอะเนี่ย ตัวลายหนังตัวนี้อาจจะมีไม่ลึกมาก ไม่ไม่ไม่ได้ชัด ไม่ได้สวยขนาดนี้นะฮะ ดูมือจับเลยฮะ คือไม่ค่อยสีจะไม่เปลี่ยนนะฮะ สังเกตนะฮะ เวลาเราดูรายละเอียดรถต่างๆเนี่ยคือผมตรวจสอบเนี่ยผมตรวจสอบกันค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยนใหม่นะครับ ต้องบอกเลยถ้าเปลี่ยนใหม่ก็มีต้นทุนอีกนะครับ ให้ดูฉายไปรวมๆหน่อยนะฮะ เพราะตอนนั้นตัวนี้เราจะพูดง่ายถ้าคัดเนี่ยคือคัดสวยนะครับ ดูคอนโซลอะไรต่างๆนะครับ คัดเนี่ยคือคัดสวยนะครับเดี๋ยวได้ไปดูฝั่งคนขับกันบ้างนะครับ เสา A เสา B เป็นยังไงครับอ่ะเดี๋ยวดูเสา A นะครับ ในฝั่งของคนขับนะฮะ ซอกประตูต่างๆบางท่านเนี่ยนะฮะที่อยากซื้อรถมือสองนะครับ ไม่มั่นใจหรือว่ากลัวนะครับเราผมบอกได้เลยนะครับ วิชาชีพเนี่ยผมก็ใช้โน้ตฮาวที่ผมมีนะครับ ตรวจสอบนะครับให้ทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ ก็ดูภายในนะครับ ภายในพวงมาลัยนะครับ เป็นแบบสามก้านนะครับ ตามสไตล์เบนซ์ภายในทั้งหมดเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็จะตัดด้ายเย็บนะครับ เย็บขอบด้ายต่างๆเนี่ยเขาจะใช้สีขาวนะครับ ตัดตัวนี้ก็มีความผสมผสานพูดง่ายแบบแบบสปอร์ตนั่นแหละนะฮะแล้วก็ดูช่องแอร์อะไรต่างๆ คันนี้ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะ เวลาตรวจสอบเนี่ยช่องแอร์ตรงนี้เนี่ยนะฮะบางคันเนี่ยมันจะห้อยลงมา ห้อยนั่นคือพูดง่ายคือมันมันมันหักนะครับ แกนในข้างในเนี่ยมันหัก แต่ตัวนี้เราก็ตรวจสอบทุกอย่างนะครับ ค่อนข้างจะตรวจลึกสภาพแล้วรถใหม่ๆสภาพดีๆนะครับ มันจะไม่ค่อยมีปัญหา แต่ว่าพวกนี้เนี่ยเนื่องด้วยเขาทำราคาค่อนข้างต่ำนะครับเบนซ์นี่ราคาต่ำเนี่ยบางทีมันอายุการใช้งานมันก็อาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับมาดูแผงประตูอะไรต่างๆตรงนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับเวลาเราดูนะตัวบานพับอะไรต่างๆ สีจะเป็นสีเดียวกันทั้งหมดนะครับ นั่นคือพูดง่ายๆคือคนรักษาใช้อ่ะนะฮะปุ่มต่างๆก็ไม่ลอกไม่ล่อนนะครับ เดี๋ยวไปดู ห้องเครื่องกันหน่อยดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวถังกันก่อนนะฮะ ตรงเสานะฮะ แล้วก็โช้คนะครับ เบ้าโช้คตัวนี้เนี่ยมีส่วนสำคัญมากเป็นโครงสร้างหลักนะครับ ซึ่งตัวนี้จะแตะจะชนจะเบียดไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าความปลอดภัยของลูกค้าเนี่ยนะฮะมาเป็นที่หนึ่งนะครับ ส่วนใหญ่ที่เขาบอกน็อตไม่ขยับนู่นนี่นั่นเนี่ยมันเป็นแค่เพียงภายนอกเท่านั้นเองนะฮะ เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น สมมุติฝากระโปรงเนี่ยมีส่วนเสียหายไปบุบอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้มันเปลี่ยนได้นะฮะ ส่วนตัวโครงสร้างหลักเนี่ยอย่างพวกเบ้าโช้คตัวนี้เนี่ยนะฮะไม่สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะ คือพูดง่ายๆถ้าคุณตัดมีการตัดต่อเปลี่ยนเนี่ยตัวนี้ติดลบเลยใช้ไม่ได้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะให้ความสำคัญนะครับในส่วนของโครงสร้างนะครับเป็นหลักเลยนะครับ แล้วก็เครื่องเกียร์ช่วงล่างนะฮะแล้วก็ความสมบูรณ์ของหัวใจของเขาเนี่ยเราก็ตรวจสอบนะครับ มีการรื้อถอดเปลี่ยนนะครับอะไรตัวที่เสียหายนะครับ แล้วก็ตรวจสอบกล่อง อี ซี ยู นะครับ กล่อง อี ซี ยู นะครับ ตัวนี้ผ่านการตรวจสอบแล้วก็ Inspect จาก AB Premium Motor แล้วนะครับนะฮะถ้าดูกันแล้วเนี่ยเช็คตรวจสอบให้ละเอียดขนาดนี้นะครับ นะฮะผมค่อนข้างจะละเอียดอันนี้คือพูดง่ายๆภายใน เจ็ด นาทีหรือไม่เกิน สิบ นาทีเนี่ยผมบรรยายคร่าวๆให้แต่จริงๆเราตรวจสอบเยอะกว่านี้อยู่แล้วนะฮะ ย้ำกันอีกครั้งทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ cla สองร้อย Facelift นะครับ ปี สิบเจ็ด นะครับ Facelift แล้ว ราคาพิเศษตัวนี้บอกเลยว่าถูกมากนะครับ ผมสู้ราคานะฮะให้ลูกค้านะครับ หรือเพื่อนๆที่ติดตามช่อง YouTube ของเราเนี่ยได้เปรียบเทียบกันแบบชัดเจนเลยว่า ราคาแบบนี้เหมาะสมไหม เหมาะสมแน่นอนครับ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็นราคาที่เหมาะสมและสู้กับทุก product ได้นะครับ ไม่ว่าวันนี้คุณจะเลือกรถไฟฟ้ามองหารถไฟฟ้าหรือรถยี่ห้ออื่น รถมือหนึ่งยี่ห้ออื่น ป้ายแดงที่มีราคาใกล้เคียงกัน ผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย cla ก็กิโลวิ่งต่อกิโลเมตรเนี่ยก็ตกเฉลี่ยประมาณสักบาทกว่าๆเท่านั้นเองนะฮะถ้าเทียบกับรถไฟฟ้าปอนด์ต่อปอนด์นะครับ ผมมั่นใจว่าสู้ได้แน่นอน รถไฟฟ้าเนี่ยตกประมาณสักแปดสิบตังค์ถึงหนึ่งบาทนะครับต่อการขับขี่นะ ตัวนี้ก็บาทกว่าๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุ้มค่าแล้วก็ได้เทคโนโลยีแบบเยอรมันด้วย การประกอบตัวถังอะไรต่างๆเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับรถจีนนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ตอบโจทย์ครับ ซื้อที่ AB Premium Motor นะครับผมตรวจสอบให้ทุกอย่าง ไม่ว่าท่านจะอยู่จังหวัดไหนนะครับก็สามารถซื้อได้เลย ส่งตรวจเครดิตได้ถึงบ้านนะครับ เซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงบ้านนะครับ เดี๋ยวนี้มีแอปพร้อมเลยนะฮะ เรามีเจ้าหน้าที่นะครับ พนักงานไว้คอยดูแลปรึกษาท่านที่จะซื้อนะครับลองดูคลิปนี้แล้วมั่นใจคันนี้จองได้เลยครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.